สวัสดีค่ะ
ค่ะ
โอ้ยกินอะไรคะ ลูกชิ้นกินลูกชิ้นอยู่ วันนี้แต่งตัวน่ารักเลย เป็นชุดไทย ใช่ไหมคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันอะไรคะ
บันได
วันภาษาไทยแห่งชาติค่ะ คุณครูก็เลยมีกิจกรรม ให้นักเรียนใส่ชุดไทยมาร่วมกิจกรรมใช่ไหมคะ โอ้โหชุดไทยสีอะไรคะเนี่ย สีโอรสหรือเปล่า สีโอรส ออกชมพูชมพูโอรสส้มๆใช่ไหมคะ โอ้ชอบไหมชอบไหม ชอบเลยค่ะ วันนี้ต้องมีกิจกรรมอะไรมั่งนะ แล้วเลิกเรียนแล้วมาบอกป๊าป๊าด้วยนะ โอเคไหมคะ โอเค เดี๋ยวเลิกเรียนเดี๋ยวป๊าป๊ามารับนะคะ ดูอะไรคะ
มีบางคนใส่ชุดฟิกด้วย
เพื่อนเหรอ อะไรนะลูก
มีบางคนที่ใส่ชุดฟิก
ชุดชุดอ๋อใส่ชุดผิดเหรอ
ใส่ชุดเรียน
อ๋อใส่ชุดนักเรียนมาด้วยเหรอ มีด้วยเหรอ แสดงว่าเมื่อวานเขาไม่ได้มาหรือเปล่า หรืออาจจะลืม ใช่ไหม
ลืม
ลืมเขาอาจจะลืมไม่เป็นไรค่ะ คุณครูไม่ได้ว่าค่ะ แต่ก็ใครแต่งชุดมาก็โอเคไง ใช่ไหมคะเออแต่งมาเป็นชุดไทย แต่เดี๋ยว แต่เดี๋ยวลงรถไปก็เดี๋ยวค่อยคลุมผ้าเนาะคลุมผ้าคลุมผมนะคะ โอเคค่ะ แต่คุณยายดูตัดตัดแขนมาให้หนูสั้นเลย
ดานินก็ใส่สั้น
<laughs> เหรอจริงเหรอ โอเค
ดานินก็ไม่ได้ใส่สั้น
มีบางคนใส่ชุดอะไรก็ได้ แต่ชุดไทยใส่ชุดสอบ
อ๋อคนนู้นก็ไม่ได้ใส่ผ้าคลุมผมนี่นะ
อ่ะดานินก็ไม่ต้องใส่
มีมีเหรอจริงก็ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้เนาะโอเคไหม หรือว่าจะพกพกไปด้วย
พกใส่กระเป๋าไว้ก่อน
พกใส่กระเป๋าไปก่อนดีไหม
โอเค
หรือว่าไม่เอา
ไม่เอาเลย
ใส่
ใส่เลยเหรอใส่ไปเลยใช่ไหมคะโอเค แต่ถ้าแต่ถ้าแต่ถ้าหนูร้อนหนูก็ถอดออกเนาะ
ค่ะ
โอ้อันนี้อะไรคะ หวีกับกระจก ใครให้มา
อยู่ในรถ
อยู่ในรถเหรอ ไม่ใช่สิ เมื่อวานป๊าป๋าเห็นหนูถือออกมาจากร้านมามี ใช่ไหมคะ ใครทำตกไว้หรือเปล่า ของใคร
ไม่รู้
ของหนู
หลายวันแล้ว
เอ้า หนูได้มาตอนไหนอะลูก
ไม่ได้ใช้แล้ว
หนูได้มาตอนไหนอะ
ไม่ได้ใช้
เหรอ
หลายวันแล้ว
อ๋อเหรอคะ โอเค
เอามาเรียน
โอเค เดี๋ยวอีกแป๊บนึงก็เดี๋ยวเข้าเรียนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวกินอีกแป๊บนึงก่อน มีเวลากินอยู่
มีแม่มีไอติมด้วย
อ๋อ โอเคค่ะไปไปเดี๋ยวลงรถเดี๋ยวถ่ายกันต่อเนาะ เอ้ยอ่ะไปค่ะ เดินไปเลย อ่ะไปเข้าโรงเรียนได้เลยค่ะ โอเค ชุดน่ารักไหม อ้าว
เอา
โอ้ย <laughs> อ่าเดินไปดีๆค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่า
อืมอืมโอ้ย <laughs> โอเคนะซานีเลิกเรียนแล้วนะคะ รับกลับบ้านแล้ว ขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว แล้วก็
แต่ว่าเมื่อกี้หนูเห็นเจเลซ่าด้วย
เทเรซ่าทำไมอะคะ
เจเลซ่าอยู่
กลับบ้านน่ะเหรอ
ไม่ใช่เจเลซ่าจะซื้อขนม
อ๋อเทเรซ่าซื้อขนม อันนี้ฝนก็ยังตกอยู่ใช่ไหมคะฝนยังตกอยู่เลยไปเล่นน้ำฝนมาหรือเปล่าวันนี้ โอ้ยไม้เก็บเลยเก็บเลยเดี๋ยวเจ็บ
จุดตรงไหน
เล่นน้ำฝนมาหรือเปล่า ไม่ได้เล่นใช่ไหม
จุดตรงไหน
ก็วางไว้ในนี้ไงลูกวางลงไปก่อนเออเสียบลงไปโอเคค่ะ แล้วกินดีๆค่ะ ไปไปโรงเรียนเป็นไงบ้างคะวันนี้
สนุก
เหรอมีกิจกรรมภาษาไทยอะไรคะทำอะไรมั่ง ทำอะไรมั่งคะ
ได้ถือ
หืม
ได้ถือ ได้ถือด้วย
ถืออะไรนะ
ถือข้างจัด ภาษาไทย
อ๋อคำศัพท์เหรอ
ถือข้างจัดไทย
คำศัพท์ภาษาไทยอ๋อถือหนูถือเหรอ อ๋อถือแล้วก็ให้เพื่อนทายอย่างนี้เหรอคะ
ถือถือหลายอันเลย
ถือหลายอันเลยถือแล้วทำอะไรกันอ่ะลูก หืม หืม
ใส่ลูก
ถ่ายรูป <laughs> ถือถ่ายรูป
แล้วฟังแล้วฟัง แล้วตาย
ค่ะ แล้วทายอ๋อทายคำศัพท์กันเหรอคะอ๋อแล้วหนูตอบถูกไหม หนูได้ตอบไหม
หนูออกมายืนข้างนอก
อ๋อยืนมาถือป้ายเหรอคะอ๋อก็เลยไม่ได้ไม่ได้ทายว้าแล้วหนูอยากทายหรือว่าอยากถือป้ายคะ
จะเสือ
อยากถือ <laughs> อ๋อ จริงเลย
แล้วหนูก็อยากตายด้วย
อ๋ออยากทายด้วยโอ้แล้วแล้วใครทายมั่งอะคะ
เยอะแยะ
เยอะเลยแล้วถือกี่คนอะคะ
แต่คุณ
หลายคนเหมือนกันอ๋อ แล้ววันนี้มีการบ้านไหม
นี่
มีการบ้านด้วยอ๋ออย่าลืมกลับไปทำนะคะแล้วช่วงนี้กลับไปเปลี่ยนไหมคะ ไม่เปลี่ยนเหรอจริงเหรออยากใส่ชุดนี้เหรอคะโอ
ทำไมเป้ล่าฝั่งนู้น เรื่องของจะมา
<laughs> เหรอคะ อ่าโอเคเดี๋ยวเรากลับบ้านกันก่อนเนาะวันนี้เป็นวัน ภาษาไทยแห่งชาติ ใช่ไหมคะถูกไหมจำได้หรือยังวันนี้วันภาษาไทยแห่งชาตินะคะก็เลยมี
ภาษาไทยแห่งชาติ
<laughs> ค่ะที่โรงเรียนมีจัดกิจกรรมแล้วก็นักศึกษาก็สนุก
ภาษาไทยหนึ่งล้าน
หนึ่งล้านเลยเหรอโอ้ <laughs> กิจกรรมสนุกเลยไหม สนุกไหม
ไม่มีกิจกรรม
ก็กิจกรรมภาษาไทยไง วันนี้ไงก็มีทำกิจกรรมอยู่ไม่ใช่เหรอก็บอกเน้นนี่บอกว่าถือป้ายไม่ใช่เหรอคะถือป้ายคำศัพท์ไม่ใช่เหรอใช่ไหม
เออ
อ่า นั่นแหละค่ะ ชอบไหม ชอบแล้วชอบมาโรงเรียนด้วยใช่ไหม อ๋อโอเคโอ้กินใหญ่เลย แล้วตอนเที่ยงกินข้าวหมดไหม
หมด
หมดเพราะว่าครูให้นิดเดียว
ไม่ได้วันนี้ให้เยอะแต่ว่าหนูกินเยอะ
ให้เยอะ เพราะว่าหนูหิวมากเลยใช่ไหมหรือว่าอร่อยคะ
อร่อย
อร่อยโอ้
หนูกินคำใหญ่เลย
กินคำใหญ่เลยโอ้โหเก่งจังเลยอ่าโอเควันนี้ลาเพื่อนไปก่อนนะคะ ทำยังไงนะ ลาเพื่อนเราต้องทำยังไงคะบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามหนูด้วยนะคะ
อย่าลืมกดติดตามหนูด้วยนะคะ
เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ
เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ
ค่ะอันนี้สวัสดีด้วยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะบ๊ายบายหนูจะกลับบ้านแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะอ่ะ